นะครับของฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นรองวิป ฝ่ายรัฐบาลนะครับก็พูดถึงความคืบหน้ากับกรณีที่ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขมีประกาศล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการปิดช่องว่างช่องโหว่นะฮะโดยเฉพาะช่อและก็ดอกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเนี่ยนะแต่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับซึ่งคุณชินวรบอกว่าเรื่องนี้ควรที่ต้องหยิบยกไปพิจารณาในที่ประชุมวิปรัฐบาลซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 21 พฤศจิกายนก็คือวันจันทร์ที่ถึงเนี่ยนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งต้องพิจารณาตามวาระที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยแหละว่าร่างพรบเนี่ยมีการเข้าชื่อถอดถอนของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าร่างพรบขนส่งทางรางและร่างพรบกัญชงกัญชาจะพิจารณาอย่างไรอันไหนมาก่อนมาหลังอย่างไรซึ่งจะต้องถกกันให้ได้ก่อนที่มีการประชุมสภาในวันที่ 23 นี้ส่วนเรื่องของร่างพรบกัญชานะครับทางด้านคุณชินวรบอกว่าวิปรัฐบาลยังยืนยันเหมือนเดิมที่ให้การลงมติเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ต้องเอาประกาศกระทรวงมาพิจารณาอีกครั้ง ส่วนในของพรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมสสในวันที่ 22 ก็คือวันอังคารว่าพรรคเนี่ยมีคณะทำงานติดตามการศึกษาร่างพรบกัญชากัญชงแล้วก็ประกาศของกระทรวงอยู่แล้วโดยนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรังนางสาวพิมรพีพันธ์วิชาติกุลนะแล้วก็นายแพทย์บัญญัติเจตนะจันทร์เนี่ยนะครับสสระยองเนี่ยสามท่านเนี่ยมาประชุมติดตามอยู่แล้วแล้วก็จะเอาไปรายงานต่อที่ประชุมสสประชาธิปัตย์ว่าผลการศึกษาเป็นอย่างไรจะลุยต่อหรือจะถอนหรือจะคว่ำเดี๋ยวทางประชาธิปัตย์เขาจะว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพรรคก็ยืนยันโดยหลักการเดิมว่าร่างพรบกัญชาควรมีความชัดเจนและให้มีพรบให้ส่งเสริมทางการแพทย์เนี่ยควบคู่ไปด้วยไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์
ค่ะ 8 9 10 เบรก2 8 9 10 และเบรก 3
13 ข้อของพรรคโดยรวมก็เดี๋ยวทางพรรคขอไปประชุมแต่ให้คณะทำงานที่เข้าไปสรุปเนี่ยเอามาสรุปให้ฟังก่อนว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรและจะเป็นมติของพรรคออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ